มาปู่นาคยินดีต้อนรับ ทำลานทำเสร็จแล้วพี่
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี เข้าทุกช่องนะครับเนาะอ่าพ่อไสวพารวยมือนี้กะปู่นาคสิเว้าหยังไปฟังปู่นาคบอกก่อนนะครับเนาะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวนะครับพารวยครับเอาบาดนี้เข้าไปฟังปู่นาคเพิ่นสิเว้าหยังสู่ฟังไปติดตามเพิ่นไปครับบาดนี้ครับ
เอ้า
บ่ให้เว้าผู้เดียวด้วย
เฮาก็อัน มีหม่อง
พร้อมแล้วก็ค่อยบอกนะ
กว้างกว่านี้บ่ให้ปู่ไปนั่งให้เฮาก็ได้เด้
เอานี่ละ ดีเบิด
ดีแล้วบ่นี่
นี่แล้วค่อย
ดีแล้วล่ะอยู่นี่ล่ะ
เอาดีแล้วสั่นเอาล้มเลย
อ่าสวัสดีครับปู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอ่าสบายดีสบายดีสบายดีโอ้ผายยังไม่คือจังอยู่ก่อนผ่าพาดข้อของ เอฟ ซี เอาพาดในข้าเจ้าเนี่ย
ครับผม
อ่าคือเมื่อนี้ มีแนวเบาให้อ่าพี่น้องป้องฝ่ายจุบุสุคนฟัง เกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ นะเพราะว่าผู้ได้สวดธรรมอยู่นี่ อ่าทายทอดผู้ลงคตอ่าลูกศิษย์แต่ว่าตอนช่วงนั้นผู้บ่บอกให้ผู้ได้ทายทอดสวดเด้อ อ่าผู้ก็เลยมาสวดธรรมพอเพิ่นก็เลยลงมาเว้าคือเก่า นะลงมาว่าดีใจว่าสถานที่แต่ก่อนมันเคยเป็นโน้นเจ้าก็เป็นบ้านเก่าเมืองแก่เพิ่น เพิ่นว่าทางด้านหลังของลูกเนี่ย มันที่เป็นทำเงินทำทองอย่างเพิ่นก็ว่าไปอย่างนั้นแต่ก่อนนะแต่ว่าทางหน้าลูกเป็นหยังพ่อจะค่อยให้ลูกหันหน้าไป หันหน้าไปทางนั้นแล้ว ทองคำมันสิหุงเฮืองเหลืองเหลื่อมคือจังทองบวบเก่าอยู่ในบ่อเพิ่นว่าเนาะ แล้วเพิ่นว่าบ่อยากให้พ่อนี่ปล่อยเลขอีกเด้ แต่ว่าความโลภมันเกิดขึ้นในเจ้าของอยู่ <laughs> เอาอีพ่อบอกแต่นี่ก็ห้ากูจะบอกอีกพื้นนี่ <laughs> แต่ว่าพ่อเพิ่นน่ะย้ำย้ำแล้วย้ำอีกว่ามากี่สินก็เหมือนเดิมปล่อยตัวเดิม ห้าเก้าเท่านั้นเออเก้าห้าเก้าห้าเก้านี่เท่านั้นเพราะว่าเพิ่นบ่ให้พ่อปล่อยอีกแต่ว่าพ่อก็จะปล่อยกันแตกกันเพ่ไว้ในจักหน่อย อ่าดันแตกกันเพ่ไว้ในจักหน่อยผู้ลงคนก็ได้ไปทายเบิ่งรถตู้แล้วเนาะ
ครับ
อ่าบ่ได้บอกว่าเลขอยู่ในหันนี้ให้ไปทายเบิ่งหาลังเทื่อพ่อเว้ามื้อนั้นอันนั้นเป็นตัวกันตัวนั้นพอบ่ให้เราบ่หลายเพราะว่าบางครั้งเห็นแล้วเลขเลขมันอีหยังกันล่ะเบิ่งเบิ่งบ่คักเลขเก้าศูนย์เนาะ
เก้าศูนย์แปดหก
ห้าเก้าศูนย์แปดหกเลขแปดหกงามมีนี่เนาะแปดหกนี่ก็งามแปดศูนย์ก็งามเก้าศูนย์ก็งาม หานังเทื่อรักพี่เสียดายน้องหมดแล้วล่ะอันนี้บอกนิทานให้ฟังนะจะเฝ้าไปคิดว่าปู่นาคสิปล่อยวันที่หนึ่งอาจจะเป็นตัวนี้นี่หามันไปไหมนี่เห็นจังไหน อ่าแล้วอีกเรื่องหนึ่ง อ่า เอฟ ซี ถามมาหลายคนว่าพอ อ่าดินลงล้านถ้ำนั่นรถเท่าไหร่พ่อบอกอ่าเพิ่นเอาน้ำรถละห้าร้อยเด้อลูกเด้อผู้ใดอยากร่วมศรัทธากับปู่นาคฝากมาทางแต่ละช่อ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 งเลยเด้ออ่าเพราะว่าเป็นอย่างตีขันมาฝากแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่อง เพิ่นสิได้อ่านสิลูกเสือเต้าออกอากาศให้ หันส่งมาทางพอหาเถื่อมิดเสยดิ
ครับ
เพราะว่าเป็นเดือนสามพันสี่พันพอตัวบ่ไหว จากพูดในหาเถื่อนนอนนี่จนปวดงองปวดกันต่อก็ปวดตาเพราะว่าเป็นอย่างที่ แว่นตาเสีย ไปนั่งไล่ตอบลูกจ้า สาธุอยู่หันมันโอ้บ่ไหวละเท่ากับปวดหัวมันไล่หูไล่ตาก็ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดจนโดนก็ค่อยได้เฮ็ดเท่านึงอย่าว่าพอเด้อพอไปอย่างบ่มีเวลาอีหลียิ่งช่วงนี้นี่ เศร้ามาฟ้าวรถหน หนอย่างหนอยากออกมาลานถ้ำอยากมาเบิ่งงานเบิ่งการเจ้าของมาแล้วหามันขาดอหย่างแหน่ขาดอันนั้นอันนี้แหน่ เออคอยคือเก่าละหาเก่านะ
สังกะสีหัก
<laughs> นั่นละก็เลยว่าฟ้าจะออกมาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เพราะต่อไปทุกเย็นกูจะต้องสวดมนต์ภาวนาของกูอยู่นี่ นะจนกว่าจะครบจนกว่าอีหยังสิแล้วเรียบร้อยว่าตั้งปฏิฐานไว้แล้ว นะมันแล่นไปแล่นมากก็จะไม่เฮ็ดให้พ่ออยู่นี่ อ่าจังบอกลูกศิษย์ลูกหาหรือบอกพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อแล้วก็โอนมาให้ได้แล้วหลายคนละเด้
ครับ
สี่ห้าคนแล้วก็ขออนุญาตขอบบุญขอบคุณพี่น้องพ้องไปต่อไปเด้อหาลังเถื่อพ่อหนูโอนไปแล้วนะบ่ได้อ่าน นะแต่ว่าหาลังเถื่อไปจับโทรศัพท์อ๋อโธ อ่าข้าเจ้าโอนเงินมาซอยแล้วก็ไปไล่ตอบเจ้าผู้ใดได้เป็นผู้ใดได้บ่เนี่ยเอาฝากทั้งช่องดีกว่าเด้อลูกเด้อ
ครับ
ฝากทั้งช่องแต่ละช่องอันนี้จะทำอะไรให้ทั้งช่องเพิ่นได้อ่านออกอากาศให้ นะให้เพิ่นทั้งช่องได้อ่านออกตอนนี้ก็ขาดอยู่หลายหลายรถอยู่ นะพอตั้งใจว่าสิลงจากสามสิบรถ จะลงตรงนี้ลงนี้ให้วัดครบสามสิบรถซะก่อนช่วงนี้เอาสามสิบรถก่อนนะสามสิบรถนี่คาดว่าคือเฉพาะในช่วงตรงจุดนี้ปะนี้ออกจากพ่อเพิ่นเนี่ยเพราะว่า อยากจะเร่งสร้าง ลานถ้ำของอีโพโฮงถ้ำของอีโพเนี่ยให้เสร็จแล้วก่อน ก่อนปีใหม่ ปูเสือแน่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าทั้งบ้านทั้งเมืองเฮาสิให้โควิดนี่ซาตายไปภายในพรรษานี่ นะ ภายในพรรษานี่ออกพรรษาแล้วเชื่อว่าบ้านเมืองคือสิอยู่เขาสู่ปกติอยู่
สาธุ
เออนั่นล่ะพอขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นแล้วผู้ก็เลยว่า พอดีเลยเฮ็ดอันนี้แล้ว ปีใหม่ก็สิมาฉลองพร้อมกันกับปีใหม่พร้อมกันความคิดเด้ออันนี้ฝากไว้ทางทุกช่องส่วนเรื่องตัวเลข ย้ำเหมือนเดิมพอเพิ่นบ่ให้ปูนี่ไปปล่อยตัวอื่นไม่ซ้ำ มึงสิไปปล่อยหยังหลายตัวแท้นี่คือนิสัยของเพิ่นนี่ลูกนิสัยของเพิ่นนี่คือ แล้วก็ถือกับนิสัยของเพิ่นได้ว่าปู่นาค ปล่อยไม่มากตัวปล่อยแล้วปล่อยเลย นะจะเข้าไม่เข้าเป็นน้ำบุญน้ำกันน้ำพี่น้ำน้องวาสนาวาสนา เพราะว่าปู่ก็สวดมนต์พระนาคสาธุเด้อให้ลูกหลานทั้งหลายมุมทุกข์มุมโศกมุมโลกมุมไฟ นะขอขอให้ได้โชคได้ชัยสุผู้สุคน อ่าย่างหน่อยๆก็ให้มันเป็นคือที่ผ่านๆมาให้มันได้กันสุผู้สุคนนะงวดนี้ก็คือสิบ่มีหยังอุปสรรคมาขัดขวางดอก คือสิซื้อได้กันสุคนอยู่ลอตเตอรี่เนาะห้าเก้าเนาะ ห้าเก้าเก้าห้าสองสามสามสองก็ไปเป็นยากันแผลกันแตกกันซึมไว้ นะนั่งอีกตัวหนึ่งที่จะปล่อยก็คือวันที่หนึ่งตอนเช้า ปูไปเปื่อยมาให้แล้วว่า อาจจะเป็นหนึ่งอยู่ในเลขรถตู้ผู้ก็ได้ อ่าเพียงแต่แค่ว่าปู นั่งซ้อมอยู่ด้วยเนี่ยนั่งซ้อมอยู่ว่า เขาก็คือจะมาปล่อยลัดหนากูแล้วตัวกูมักเนี่ยตัวกูเสียออกเนี่ย <laughs> เห็นอยู่ดิเห็นผู้ใดผู้ใดผู้ใดแต่ว่าอะไรมาเอาพอ หอดมือแล้วมันเป็นยังไงมาบอกลูกเด้อ จะรู้ภายในคืนวันที่สามสิบเอ็ด นะแต่ว่าพ่อก็บ่บอกผู้ใด เพราะว่าคนที่อยู่น้ำพอทุกคนที่นั่งสวดมันพอพ่อก็สิบ่ให้บอกไป ตื่นเช้ามาบอกความกันแต่เช้าไผเอาไปท่านกับท่านบ่ท่านนะก็แล้วแต่เพราะว่า ปูกับมันใจไว้แล้วว่าเลขหาเก่าทั้งบนส่วนนี่ปูกับปล่อยไว้ นะเพิ่นก็สิมาบอกปูถ้าเพิ่นยังจำอยู่ตัวก็ว่ามึงบ่ต้องไปปล่อยตัวอื่นดอกมึงปล่อยหาเก่าเก่าก็จะได้ปล่อยหาเก่าคือเก่าเด้ เพราะว่าคืนสุดท้ายนี่เป็นจังซั่น อ่าเพิ่นสิบอกซั่นครับเพิ่นว่า มันคือมางามคักแน่แท้ คันสิให้คันห่อคันพ่อคันพ่อเว้าไปว่าสิว่าพ่อเว้าหลายตัวดินี่อันนี้สิเว้าให้ฟังเด้อ เมื่อคืนนี่ยังไงกันนะเกตูยังยินเนาะ
ได้ยินค่ะ
อ่าพ่อไปก็ได้ยิน
ครับ
พรพ่อเลยก็ได้ยิน แท้ที่จริงแล้วพ่อจะสี่ห้าเก้าคนน่ะเนาะแม่นบ่
จ้า
สี่ห้าเก้าก็ยังอีกเหรอ
สี่ห้าเก้ากับเก้าเจ็ดค่ะเจ็ดเก้า
อ่าก็เก้ากับเจ้าเจ็ดมันเห็นบ่แต่ว่าพ่อบ่บ่ลงปาก นะส่วนที่เพิ่นเป็นนะแต่ว่าคือว่าเอาห้าเก้าตัวเดียวพอแล้วลูก เอาห้าเก้าตัวเดียวพอเลย บ่ต้องไปหลายตัวก็เลยวางสิ อ่าก็เลยบ่ปาก ก็เลยนั่งพิจารณาอยู่ว่าจากนี้ถึงวันที่หนึ่ง ถ้าพ่อยังย้ำคำเดินอยู่ลูกก็บ่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เยอะไหมแต่ว่า มึงคิดว่ามึงมักตัวใดมึงปล่อยรถเด้อเอออันนั้นก็สิปล่อยอยู่ หาลังเทื่อก็สิปล่อยอยู่ในรถเจ้าของนี่แล้วบ่มีหม่องปล่อยเลี้ยวตาไปสาดไปก็สิเห็นรถตัวเนาะมันบ่ล่ะเนาะเก้าศูนย์แปดหกอยู่หั่น แต่มันสิสลับตัวใดแน่แล้ว
ครับผม
แต่มันสิสลับตัวใดแน่แล้วแต่ว่ามักอยู่มักเลขตัวนึงอยู่อยู่ในหั่นแต่ว่าบ่ทันบอกพี่บอกน้องบอกผู้ใดคือทอมหอมไปอยู่ อ่าเพียงแต่แค่ว่ารอเวลาเท่านั้นเอามื้อนี้ก็ไปทายเบิ่งเห็นบ่ทุกคนแล้วเนาะเลขรถตู้นะผู้ใดบ่ทันได้ไปทายไปทายเด้อ
ค่ะ
นะสามวันเสร็จแล้วเรียบร้อยจังค่อยได้มาบอกพี่บอกน้องขี่ออกมาหามันเป็นคืองวดสองเก้า ขี่รถเล่นเพิ่นอยู่ <laughs> ไปได้เขาจะว่าหมาขี่รถ <laughs> นั่นล่ะเว้าให้ฟัง อ่าส่วนตัวเลขของพ่อไม่มีวันเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนบ่บ่ไม่เปลี่ยนจักเทื่อ นะบอกแล้วบอกเลยถูกไม่ถูกไม่รู้นะแต่สิ่งที่พ่อบอกพ่อก็ต้องบอกพี่น้องพ้องไปต่อไป อ่ามื้อแลงผู้ใดสิอยู่สวดมนต์ก็มาสวดนำกัน ผู้ใดบ่อยู่สวดมนต์ก็กินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันมาหาปู่นาคปู่นาค เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำสู่พี่สู่น้องสู่ผู้สู่คนกินเบิดผู้ใดมาแต่ทางเงินทางไกลแวะมาเด้อ อ่าผู้ใดบ้าบ่ได้อยากมาเล่นร้านทำปู่นาคมาโลดครับอยู่นี่มีแม่ครัว อ่าแม่ครัวผู้ใดพูดกันคือแม่ครู
แม่คู่แม่คู่
แม่ครัวกับแม่คู่มันอยู่คู่กันเนี่ย ทำกับข้าวให้พี่ให้น้องเขากินต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเอานะพ่อเพิ่นบอกว่า ระวังเงินกับบริวารลูกเลือกเอาอันไหน ถ้ามีเงินไม่มีบริวารแล้ว ย่างไปตักน้ำกินบ่ได้ได้หรอก อ่าเพิ่นเลยบอกวางสัน ปู่เลยเลือกกับบริวารญาติมิตรพี่น้องผู้ใดมาให้ได้กินอิ่มน้ำสำราญที่จะไปสุขขออย่างเดียว ให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสนุกมาอย่าเอาโควิดมาหาพ่อ <laughs> มาอย่าเอาโรคไร้มาหาอย่านำเรื่องไร้มาแต่ธรรมะและน้ำอภพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์เทพเจ้าเราเถอะมาปู่นาคยินดีต้อนรับ ทำลานทำเสร็จแล้วพี่น้องเสียหูจักว่าปู่นาคสิประกาศอีหยังอีกเทื่อนึง นะสำหรับผู้ที่ใดที่มักฟ้อนมักล้ำกันนะปู่นาคยินดีต้อนรับสุขสายเทพสายธรรมนะเข้ามาลานธรรมปู่นาคบ่ได้ห้าม อ่า มองเอื้อนเขาเจ้าสิห้ามโอ้ยดังแล้วห้ามบ่ให้เขาปู่นาคบ่ห้าม มาหมดเลยพี่น้อง มีลานไว้พี่น้องพร้อม อ่ามีลานไว้พี่น้องพร้อมสุผู้สุคนเด้อเอาเอาขอบคุญขอบคุณพี่น้องพ้องฝ่ายสุผู้สุคนเด้อเอากินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อ
ครับนี่กับปู่นาคเพิ่นก็ย้ำอีกทีหนึงนะครับเด้อไผสิเว้าไปจังได้ก็ตามสร้างเนาะครับเนาะ ไผสิเว้าไปตามได้จังได้ก็ตามสร้างให้ฟังคำจากปากจากปู่นาคเพิ่นเป็นผู้เว้านะครับเนาะ อ่าว่าเลขของเพิ่นสิเป็นตัวใดแต่ว่าค่อนค่อนมักตัวใดมันก็อยู่กับใจนะครับเนาะ ให้ เอฟ ซี อ่าฟังจากปากปู่นาคแล้วก็ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ อ่าเพราะว่าเพิ่นเน้นนักเน้นเพิ่นก็เน้นของเพิ่นเนาะครับเนาะอ่าปู่เพิ่นมาบอกมาให้จังซั่นเพิ่นก็เว้าไปตามปู่เพิ่นบอกเพิ่นเว้าเนาะครับเนาะอันนี้คือ อ่าปู่นาคเพิ่นเว้าให้ฟังเมื่อคืนนี้พ่อไสวพารวยก็ได้ไปนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมกับเพิ่นเพิ่นก็ อ่าเว้าให้ฟังแล้วนะครับเนาะว่ามีไปนั่งฟังเพิ่นสวดธรรมอยู่สามสี่ห้าคนนะครับเนาะรวมทั้งเพิ่นนำ ก็เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ย้ำแต่หาเก้าหาเก้าอย่างเดียวนะครับเด้อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอ่าเพิ่นสิว่าตัวใดก็ตามสร้างสี่หาเก้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ให้หาเก้าคือเก้านะครับเนาะเอาอันนี้คือการอ่าฟังจากปากของปู่นาคแล้วเรียบร้อยแล้วก็ฟ้าวไปหาหยิบหาซื้อไว้ด้วยครับเด้ออ่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เอ่อเป็นผู้มหาเศรษฐีมีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้ร่ำให้รวยนะครับเนาะให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคนได้รับคำอวยพรจากพ่อไสวแล้วก็ให้รวยรวยรวยไปเด้อครับเด้อหวัดดีครับหวัดดีอย่างงามๆครับ